ตอนนี้อยู่ ฮานอย ในร้านกาแฟ เอ่อ จะให้ดู บรรยากาศการขับรถที่นี่ ที่นี่คือ ไม่มีไฟเขียวไฟแดงครับ ดูการขับรถของที่นี่ โอ้โห มอไซค์นี่ไม่ใช่น้อยเลย ทุกคน เนี่ยคนที่เดินคนที่เดินมาตรงกลางนี่
ดูดูดู ดูคนข้ามถนนชิลมาก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่หยุดเลยครับ
เออ
โอ้โห
เป็นเมืองไทยนี่ชนโอ้โหไอ้เหี้ยมอไซค์เฉียว
รถ รถโอ้โห หลบซ้ายหลบขวา โอ้โห
<laughs> เดินเดินไม่สนใจอะไรดู
โอ้ยไม่โอ้โห โอ้เดินมันเดินระยะขจัดเลยครับคือแบบ
เออไอ้ เดิน
สั้นที่สุด
เดินแนวถนนแบบว่าแนวกว้างไง
ปกติถ้าเราจะเดินจากนู้นมาทางนี้ ถ้าเป็นเมืองไทย
เราต้องข้ามไปฟากนู้นก่อนนะ
ต้องทีละ step ครับเปิ๊บเปิ๊บแล้วก็ขยับมาเก้าสามครั้ง
เออ นี่เดินยาวนี่นี่นี่คู่นู้นคู่นู้นคู่นู้น
โอ้ดีดูมอเตอร์ไซค์คันนี้โอ้โหดูคนนู้นคนนู้นคนนู้น นี่ครับ โอ้โห เหมือน
มันไม่ชิลชิล
เหมือน walking street
มาก โอ้โห
โอ้โหเดินนี่ครับ สูตรสูตรลับคือ
ไม่ต้องสนใจ
ทำเป็นไม่รู้เรื่อง
<laughs>
แล้วรถจะหลบไปเอง ดูรถจะหลบไปเองจิกโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยไม่ ดูดิ โอ้บีบแตรกันเป็นเรื่องปกติโอ้โหนี่นี่
เออ
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยดูรถดิ
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อืม ใช้แต่ได้คุ้มมาก โอ้ดูคนนู้นคนนู้นมาทิ้งขยะคนนู้นมาทิ้งขยะ
ข้ามมาทิ้งขยะข้ามถนนมาทิ้งขยะ
โอ้
ต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนี้
โอ้ เหี้ยมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
อืม
แม่ง มันน่าสงสัยว่าทำไมไม่มีอุบัติเหตุสักทีวะเนี่ย
<laughs> ดูดูนักท่องเที่ยว
ตายเก๊ๆกังๆนี่ไม่ต้องข้ามโอ้ดูนี่นี่นี่
เออ
สองสองโอ้โหเฉียด ไม่รู้จะพูดยังไงดีวะ เออ
<laughs>
โอ้โหดูไม่มีไฟแดงครับระบบนี้จริงๆเอาไปใช้กับเมืองไทยน่าจะได้นะว่าแบบ
กูว่าตีกันตาย
คน
กูว่ามี
นี่ก็รถไม่ได้น้อยนะเนี่ย
ชักปืนยิงกันอ่ะ
<coughs> โอ้โหมันแบบ ดูตัดตัดกับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หลบ
<laughs>
ที่นี่คือรถใหญ่ต้องหลบนะเออวัดจากคนเดิน
เพลินเลยนะ
เออเพลินเลย
เออโหดูคนนู้นโอ้โหตรงกลาง
นี่เดินข้ามถนนกันแบบว่าโอ้โหื
อ ม โอ้โห อุ้ย มอไซค์นี่ต้องหลบอะ
เออ
ดูคันนี้ดูคันนี้โอ้โห อื
<laughs>
มโอเค